ว่าไงคะเจ๊ดำ อุ้ย มันสิขาดลงนี่บ่สัว อ๋อ
มันคุ้ง
อ๋อ โอ๊ย
มันคุ้งแล้วทางนั้น
ว่าไงคะเจ๊ดำ
สบายดีพี่น้อง เขาสิหยัดเอาอยู่ปีนี้
ผัวใหม่ต้องเข้าแล้วค่ะ
เออ
สีใด
เวลาไปซอยงานน่ะนะเฮ้ย
มีหมอนมือหนึ่งนะ ใส่เบิดตอนก่อน
เจ๊ดำจัดไปสีเขียวพี่น้องเอ้ย ผัวใหม่ต้องเข้าในไวๆ นี้
แน่นอน
เอ็งเราจะไปว่า ไปโน่นซื้อ กวางเลย
สายสีใด
แม่บ่มักสีกวาง ตากวาง
เฮ้ย
สีนี่ค่ะ
ถามดู
นี่สีนี่
คือสิเป็นไข้นี่สิ
สวัสดีครับพี่น้อง
สิไปหาในไสว่าสีนี้ สีม่วงมีอยู่
คันเจ้าคัน
ฮะ
ม่วงก็ต้องผสม
ม่วงผสมชมพู มันต้องมีแนว
มันไม่ต้องผสมได้ มันจะเขียว
มันต้องผสมอีกได้
โซ่
ไม่ต้องไปค้นหาก่อนนะ มันผสม
เมื่อกี้นะหมามาอัน เห็นอันเงาตัวเองนี่ในกระจก พี่น้องเอ้ย จังมาเห่า กุซี่ โอ้ย สปาบอมแมมแท้ลูกหลาคำแพง
ไปอาบน้ำเลยเอ้ย
หืม มอมแมมแท้ลูกหลา ยังเมื่อคืนแล่นกุตุนกุตุนกุตุนใส่
คาละบ่อนยามมื้อเช้ามันแล่นลงน้ำเอง ผู้ไปจองเป็ดจองไก่
เจ๊ดำ อันนี้มาในคอนเซปต์อะไรคะ
นี่กินสิมันก็ไหลตัวนั้นไหลตัวนี้
นี่คือคอนเซปต์อะไร
สวยไปเลย
ย้อมผมเสร็จจะไปไหน
จะไปเที่ยวสงกรานต์
บ่แม่นเจ๊ สิไปแห่ ไปแห่ยังก่อนมื้ออื่นนะ
รถแห่นะเฮ้ย
มื้อใด
เออ มาได้ดู
แต่คำนี้จิมื้ออื่น
เออ
มื้อนี้วันที่ใด
มื้อนี้วันที่ 8
อ๋อ
ก็ไปมื้ออื่นตีกลองมื้ออื่นคืนนี่
บ่ได้อยู่แห่ สอรี่เด้
ตีกลองเดิกถึงคืนนี่นะ
เจ๊กากีบ่ได้ไปนำดอกเด้อ เสียดายเด้
นี่เหรอสีอ่ะ
ก็
ก็ยอมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปตามนี่นะ
เสียงเฮ้ย
เป็นบ้า
เขียวไง
นี่
นี่ เขียวนี่ อุ้ย
อุ้ยหนาวมึง
มึงไปช่วยนะ
สีกัดข้างแน่บ่
เป็นสีกัด
ตัวไหน
เบิดนี้มันแล้ว 2 วัน
ผมอยากเก่งไปชวนเอา
อ๋อ กาแฟนะ พี่น้อง ดูซิวันนี้ใครจะเลิศกว่ากัน
ถ้าว่าบ่มากอันนี้มันเขียวแฮง
เอ้า
แต่ว่าพอไป
เผื่อ
เขียวปานนั้นได้
เผื่อให้มันออก
คือสีในกล้องนะมันสีชัด
ออกอยู่แล้ว คันมันมีสี
ออกอยู่แล้ว สีจะลงสีกัด เออ
งัวสิบ่ตื่นหมด
อ่ะ แบบว่าย้อมแล้วก็คืออยากลาบเทาไปในโตเลยเด้ เออ
ใส่สีคือกันแล้วมันสีสัดเนาะ
เออ
ถ้าย้อมธรรมดาอันนี้บ่ค่อยอยากกินได้
มันบ่จะกิน
เออ
เนาะ
สีหยังก็ตาม
มันกินออกน้อยเดียวนึง
ถ้าต้องลง
กินแต่พอหูจัก
มันกินแต่ในโคนมันนี่นะ
อัน เออ ถ้าต้องลงสีกาก่อน
แล้วใส่ไปหาถ้วยมาได้ไหมเฮ้ย
เบอร์ลิน่า
แล้วก็โอ้
หัวถ้าถั่วน้ำเตงนี่น่ะ
เบอร์ลิน่า
โอ้ย อาจจะมาผสมกันยังก็บอกคนละสี
เอา
มันสิเป็นหยัง
คนละสีมันก็สีเดียวกันหั่นแหละมันลงไปนะ
อือฮึล้างออกมันเบิดเด้อเฮ้ย
ไม่แท้ต้องตัดผมใหม่แหละมันยังไม่ยอม บ่ได้เป็นไอ้ย้อมเบิดนะมันย้อมตอนนี้ได้ลง
อืม
ไอ้ย้อมแบบนี้นะให้มันอัน ตีนมันนี่แหละตีนผมมันเป็นสีดำ
อืมเขาก็ยอมไปทางเทิง
ย้อมเป็นเขต
อืม ห้ามตัดผมกับบ่หับย้อมผมไปเลยเนาะ
อืม
ไปเข้าห้านทีเดียวละจบ
อืม
ร้อย
ผมกูบ่ได้สระนี่สู้เฮ็ดจั่งใดเฮ้อ
เพราะว่าพวกเองบริษัทคือกันหั่นแหล้ว
อ๋อ
พี่น้องและป้องปายใส่เสื้อนะเฮ้ย
หัวเสือไผเสือมันแล้วเฮ้ย
เอา
สูสิมาเป็นจั่งซั้น
เสือขาดทางเด้
พี่น้องป้องปายใน ประมาณ20 ปีนี่แหละ
ย้อมผมสงกรานต์แล้วก็อยู่บ้าน
ในการย้อมผม อืม
เกิดมาบ่เคย
เกือบ20 ปี
ว่าอากาศมันหนาวสงกรานต์นี่ก็ได้
เกือบ 20 ปีที่จะได้กลับมาย้อมอีก
เออพวกต้องมากินไก่กินแล้วเธอเสียเนาะ
อืม
ผมมันจะงามมันสิกินอยู่ปะ
เอาครึ่งหนึ่งเลย
อืม สีผมฉันต้องสวย
ไอ้นั่นมันอยู่ดอกเด้อ
อืม
มันน่ะบ่อยู่กับบักโฟม
ผู้ชายคนใหม่กูต้องเข้าแล้วแหละกูก็ได้ <laughs> อืม อืมสูอืม
อืม
อืม
โอ้ยผมมึงไงคือบาง
สิแม่นสู้เลิศ
โอ้ยหัวมันล้านแล้ว ผมมันร่วงทีนี้แล้วมันกัดขาดหมด
ไม่ได้อีพ่อ คุยหอดผม
เจดามันคุงนางหัวติเฮ้ย
ร้อยฝากมาคือน้ำอีกเด้อ
โอ้ยก็คุ้มหั่นแหละ
แสบจวดๆแล้วครับมันคงนางหัว
ทุกคน หัวกูจะพังไหม หืม
จะใช้วิกกับคราวนี้แหละ
อืม <laughs> กูจะได้ปลูกผมใหม่ใช่ไหม
ถามได้เดี๋ยวนี้เฮ้ย ไปล้างผมไป
มันถิ่มไว้สักพักว่าจะไปล้าง
คือยังกรอบขึ้น
ไปล้างแล้วไม่ยอมสีทีนี้
สี่เดือนแล้วสี่
เฮ้ย มาร์กไว้จักชั่วโมงเกาะ
ตามดอม
24 ชั่วโมง
มักบ่เฮิงนะสีกัดนี่นะเฮ้ย
ลงสีสิไปล้าง
เดี๋ยวมันกาดละเด้นี่
เนาะเอ้ย มักบ่เฮิงดอกสีกัดนี่เนาะ
เฮิงแท้จะมันกัด
น่าจะจังล่างจังมาลงสีติ
นี่ลงข้าง
<coughs>
ล่างล่างก็ซาไปเลยบ่ แล้วก็หนีไปเลย
เจซีนะมีอัปปรีซาลอนเนาะ อันนี้อิหยังวะ ซาลอนวะ หึ
รู้จักแต่อัปปี
<laughs> เข้าไปเบิ่งคลิปเจซีนะ อัปปรีซาลอนคือบ่ค่อย มันคือบ่ค่อยมีอัปปรีซาลอนเนาะตอนนี้ แสดงสองคนก็ม่วนนะสุเพิ่น เจ๊เจี๊ยบกับเจซี แค่เห็นหน้าก็เป็นตาหัวแล้วนะ
พี่น้องมันรถแห่เผื่อเลย
สาคร มึงเต้นรถแห่เผื่อกูหน่อยเด้อ
ไป
ไปแล้วแหละ
รถแห่
พี่น้องเอ้ย ลืม
รถแห่บ่ได้นักห้องนักแห่
เจกากีให้เด้ สิร้องเอง นางบอกว่าไปแห่เด้อนางว่า เอ้า
จักโมง จักโมงว่าสิไปแห่
ลืมแล้ว
8 โมงฮอดบ่าย
ผิดคิว
5 ชั่วโมง
ฮอดง่อนก็เอาลงติเฮ้ยเดี๋ยวนี้
ตาย
ต้องเอาลงคักดอกข้างล่างนะ เพราะว่ามันบ่ได้ย้อมเบิดมัน
เอาเฉพาะให้มันเขียวแต่ทางเทิงนี่ก็พอนะเฮ้ย
ว่ามันเป็นการพิมพ์เกิด
เพราะฉะนั้น ใครเห็นหัวกูครั้งต่อไป คนนั้นก็จะรู้สึกอยากกินลาบเทาขึ้นมาทันที <laughs> ได้ว่าเคมีเนาะพี่น้อง เหม็น
กัดหนังหัว
มันกัดโลด รังแคกูนี่บ่ได้ย่างนะเนาะ
ใช่ที่เองว่ามันสิกัดรังแคตัวมัน
พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดเลย เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งใหม่ มันสิออกมาเป็นจั่งใด สิผิดหวังบ่ หรือสิแฮปปี้ หรือว่าสิโอเค
ลงทุนขนาดนี้
โอ้ย 10 กว่าปีพุ้นเด้อ เกือบ 20 ปี
พอหันมาย้อมทีเกือบผมร่วงหมดทั้งหัว
5 ปี 15 16
มันสิกินอยู่บ่
16 17 ปีนี่แหละพี่น้อง
กิน
สาครมาถืกหน้าผากกูนี่ กระดาษทิชชู่คือบ่เอามา หือ มันต้องกินเฮ้ย อย่ามาว่าจั่งซั้นได้ 16 17 ปีพี่น้อง นางก็สิได้มาย้อมอีกเทื่อ
แต่ในเขาว่าลางคนน่ะ
เคยย้อมมาแล้วแดง แต่บ่ได้แดงปานใดดอก
มันบ่กิน
บ่กินบ่ยอมนะ บ่กินก็สิเอามาใหม่
เพราะว่าให้บ่มีสีกัดนะ
เอาข้างทางนี้คือบ่มีซะเฮ้ย คือบ่มากัดข้างนี้แน่
กัดเกิดฝรั่ง
อืม
บอกว่าคน
กูก็ว่าอยู่เฮ้ย
ประหยัดหลาย
กัด มันก็กัด มาป่ามันสิกัดเขาโลก
ว้าย
ผมมันด่าง
นาที 2 นาทีมันขี้ท้องแล้วเด้อ
มันสีทองค่ะ คือหยังนี่ได สีกัด
แสดงว่าเราเจอของปลอมซะแล้ว
มันจะขึ้นสีทองแล้วแม่นบ่เฮ้ย
อืม
เด้ มันก็ขึ้นอยู่กะแนมมันกว่า มันก็ออกอัน
ผมเฮาบางพี่น้อง สงสัยสิได้เอาแว่นไปยังอีกละบาดนี้อีน้อย
โอ้ย
ไปให้อีเผือกแง
ให้อีเผือกย้อมผมเขียวบ่
อ๋อ ไปให้บ่มี
กัดไว้ซะก่อนบ่เฮ้ย มันก็จะหวีออกเบิดแล้วก็เฮ้ย
เมื่อไหร่จึงไปล่าง
ฮะ เราล้างออกทีนี้
ไปซาออก เอาตีนมันจะบ่ต้องเอาลง
มึงจะได้ผู้ชายใหม่ก็
นี่
คราวนี้แหละ
นี่
อีหมี
นี่
พบกับเจ๊ดำซาลอนทุกคน
ผมเรามันหนาได ผมเธอผัดบาง
ให้มันกัดทางหน้าเด้อเฮ้ยของมันนะ
เอาดีๆนะเจ๊ดำ
ทางเทิง
นี่ฝรั่ง เอาแต่เขตมึงข้างหลังก็ต้องเอา เขียวข้างหน้า
เจ๊ดำซาลอนจะกลายเป็นเจ๊ดำอัปรี <laughs> ถ้าเฮ็ดออกมาบ่ดี
ก็คือสภาพจังว่าไก่ตัวนี้บ่จักสาครเขาไปไข่นะ
อืม
สภาพก่อนเหยียบๆออกมาเป็นไก่ลาดพอแห้งเนาะ
สีแดงหรือสีขาวเฮ้ยกระเพงเฮ้ย
แดง
แดง
คือว่าแบบนี้ผมบอก
ยังว่าคือเป็นเพลียๆ ว่าคือสิเป็นไข้ มึงอย่านะ คือสิดูไข้แท้ ห่วย
จัก บางมื้อก็รู้สึกว่าสิเป็นไข้ มันตั้งแต่พุ้นมันยังบ่ได้เซา บางมื้อก็เป็นหวัด
ก่อนนะ
บ่ต้องเอา นี่เฮ้ย เขตนี่
ลุงมามื้อเช้ามาจ้ามอีกเลย
ทางงอน จัดไปเจ๊ดำ นางเป็นอมตะ
อันนี้นี่
อืม
บ่ต้องเอาลงเด้อประมาณ
อืม
ดำกับสิไปล่างบ่ดำ
ลายปานใดละนะฮะ
เจ้
ป๊าด ตัวเจ๊ดำคือออกสีเขียวคักแท้วะ
ไปล่างผมนี่เท่าไรน่ะเขาย้อมผมมันก็สิไปล่างนี่
ไปซะ
ภาษาผมนี่
ก็ส่ำที่เคยสามา
โดย พี่นางเจ้าหั่นละ
พี่น้อง
10,000 ค่ะ
เท่าไหร่
อย่าหวีสะคอน
บ่หนีบ่
บ่ตายซื้อกับ10,000สำเก่าหั่นตะว่า
โดย สาธุกับ10,000กัน
โอเคพี่น้อง เก็บภาพไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย รอลุ้นต่อไป
รอลุ้น
ตอนนั้นเจ๊ที่มากันซินี่
สีมันสิออกมาแนวใด
เท่าไหร่
สิจ่ายแต่10เด้อบ่ได้จ่ายของ15
สามหัว
สามหัวร้อย
โดย